สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไอโจรสลัดใหม่ที่มันเข้ามาก็จะเป็นคาตาคุริเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปเปลี่ยน เปลี่ยนในนี่กันก่อนนะครับผมนี่เปลี่ยนโปรไฟล์ก็จะเป็นคาตาคุรินี้ก็คือตัวใหม่นะครับส่วนรายละเอียด skill เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าคาตาคุริเนี่ยมันจะโหดแล้วก็เก่งขนาดไหนนะครับผมซึ่งตัวละครส่วนมากเนี่ยที่เป็นตัวเข้ามาใหม่มันก็จะเก่งมากเนาะอันนี้มันยังเป็นเซิร์ฟนอกอยู่นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟ test นั่นแหละ นี่ดูผมเหลือ skill สามไว้ผมเหลือไว้แบบยังไม่อัพเต็มไงเพราะว่าจะให้ทุกคนรู้ว่าแบบคาตาคุริ skill สามมันเนี่ยอัพแค่หนึ่งเนี่ยก็หลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไล่ดูแต่ละ skill เนาะมันจะเป็นตัวละครที่ยืนกลางนะครับผมอารมณ์ประมาณกับแชงคูดแต่ว่าจะโดดเด่นกว่าแชงคูดหน่อยนะครับโดดเด่นยังไงเดี๋ยวรับชมพร้อมกันเลย ครับผมเดี๋ยวดูที่ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนี้มันจะต่อยเป็นหมัดรัวๆนะผมคล้ายๆกับไม้หมัดปืนกลของลูฟี่เนาะอันนี้ก็จะต่อยไปเป็น damage นะครับผมสามครั้งแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับผมอย่างละ เจ็ดพันห้าร้อย เลยถือว่าเยอะมากนะครับลดกายภาพ เจ็ดพันห้าร้อย ลดไอเวทไปด้วย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ ท่าสองนี้ก็ดีมากนะครับท่าสองจะเป็นอารมณ์เหมือนกับแชงคูดก็คือมาถึงอ่ะมันจะจับเลยแล้วก็จะดูดพลังงานด้วย ก็สังเกตว่ามันจะดูดมาห้าร้อยพลังงานนะครับผม มาถึงปุ๊บมันจับเลยอ่ะถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่มีพลังงานอ่ะมันก็จะดูดมาได้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับแชงอ่ะมาถึงมันก็ดูด stun ทันทีนะครับผมไอคาตาคุริมาถึงมันก็ปล่อยโมจิไปจับเหมือนกัน ในส่วน skill สามนี้ถ้าโหดมากๆเลยนะครับผมโคตรขี้โกงเลยฮะขี้สังเกตของไอ้เจ้าคาตาคุริมันมันจะเป็นตอนที่มันเปิดอ่ะมันจะบวกพลังโจมตีนะครับผมตอนนี้ผมเหลือไว้ นี่ผมจะอัพให้ดูเห็นไหมอัพมันจะขึ้นแค่แบบพลังโจมตีนะครับมันจะไม่เกี่ยวกับพลังหลบหลีกคือ skill เนี้ยมันจะเสริมฮาคิต่างๆครับผมคือมันจะหลบหลีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่แบบโกงมากๆเลยนะครับผมหลายคนอาจจะยังมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมในตอนที่มันตีกันนะครับผมจะได้รู้ว่ามันโกงแค่ไหนเนาะส่วนท่าสุดท้ายส่วนมากแต่ละตัวจะเป็น skill ติดตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นติดตัวเหมือนกันเพิ่ม speed หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดอยู่ที่ สามหมื่น นะครับผมแล้วก็ critical อยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง เลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอประมาณอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะขอถอดหินละกันไปตี ไอ้กับมอนให้ดูก่อนเพราะว่ามอนของวันของผมมันค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่น้อยเนาะก็จะขอถอดหินตีให้ดูนะครับผมเดี๋ยวมาดู skill ในดันกันนะครับผมว่าเบื้องต้นมันจะเป็นประมาณไหนเนาะ อ่ะไป มาดูที่มาถึงดูมันจะใช้ท่าสองนะครับผมเนี่ย ปั๊บจับกับตีตีเฉยโดนทุกตัวนะครับผมการโจมตีของคาตาคุริจะโดนศัตรูทุกๆตัวเลยนะครับผมโคตรจะขี้โกงเลย โอ้โหดูขามันก้าวอย่างเร็วเลยยังไม่ได้ปล่อย skill สามเลยอะมาถึงปุ๊บมันจับนะครับผมดูหมัดปืนกลมัน ปับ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 นี่เป็นไง นี่นะครับผมนี่คือ skill สามของคาตาคุริพอเปิดแล้วอ่ะจะไม่โดนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมแล้วทีนี้จะถามว่าอ่ะพี่จะรู้ได้ไงว่ามันจะโดนหรือไม่โดนโจมตีเดี๋ยวผมพาไปตีคนนะครับผมวันนี้พามาดูแบบ skill เบื้องต้นกับพวกคลิปก่อนนะครับผมมาถึงปุ๊บมันจะปล่อยท่าสองเลยนะดูว่าปั๊บนี่แล้วก็ดู mana มันเด้งขึ้นนะครับผมเกือบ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 เต็มอ่ะ ก็แบบขี้โกงนะผมว่ายิ่งอยู่ไปแบบแพ็คคู่กับหนวดดำเงยปล่อยท่าหนึ่งนี่รัวๆเลยนะครับผมเนี่ยท่าหนึ่งเนี่ย ปรับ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 ลดถ้าถามว่า skill หนึ่งมันทับซ้อนไหมมันไม่ทับซ้อนนะครับผมคือมันเปิดเนี่ยดู skill สามเปิดมาแล้ว ฝั่งนู้นตีไม่โดนนะครับผมแต่ว่า skill หนึ่งมันอะจะไม่ทับซ้อนก็คือใช้แค่ทีเดียวนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับไอ้พวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือน buff ของตะลุงเลลี่หรือว่าอะไรใดๆต่างๆเนาะแล้วถ้าถามว่าประโยชน์ของการหลบหลีกนี้มันเอาไปทำอะไรมันเอาไปตีพวกตีบอสหรือตีคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับผมเพราะว่ามันแบบหลบหลีกยังไงก็ วันนี้ตีอะไรเป็นตัวอ๋อตัวนี้ด้วยพอดีเลยก็คาตาคุรินี้การโจมตีปกติของเขาอ่ะจะเป็นโจมตีเป็นกายภาพนะครับผมก็เลยแบบเป็นข้อดีมากเลยเพราะว่าเกมเนี้ยกายภาพจะค่อนข้างที่จะตีง่ายนะครับผม เนี่ยดูตีเฉยเป็นกายภาพแต่ว่า skill สองอ่ะเป็นเวทนะครับผม เนี่ยตีเฉยจะเข้าแต่ว่าเนี่ย skill สองไม่เข้านะครับสังเกตมันจะขึ้นแบบป้องกันเวทอยู่ข้างบนนะครับผมแต่ว่าผมชอบตรงที่มันแบบโจมตีเป็นกายภาพนี่แหละโจมตีกายภาพก็จะดีมากนะครับผม ดู skill หนึ่ง สุดยอดครับผมจ้าคาตาคุรินี้เนี่ยเดี๋ยวดูมันโดนมันโดนตีนะครับผมเดี๋ยวมันจะเปิด skill สามคือไม่โดนอะไรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ลงเปอร์เซ็นต์เลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยดูไม่ว่าเอเนลจะผ่านะครับผม ถึงฝั่งนู้นจะผ่าก็ผ่าไม่โดนนะครับผมโคตรขี้โกงเลย เนี่ยเอเนลผ่าเมื่อกี้ก็ไม่โดนนะครับ ดูดู ดูท่าสามมันเนี่ยโคตรเกรียนนะครับผมค่อนข้างที่จะเปิดบ่อยมากเลยแล้วก็เป็นตัวที่แบบดูดเลือดเยอะมากนะครับเพราะว่าการโจมตีของเขาอ่ะมันโดนทุกตัวเนาะมันเป็นไปได้ไงทำคาตาคุริตีโดนทุกตัวแม่งโคตรเท่เลยอ่ะมันปล่อยคาถาไปตีแล้วก็คาถามันเด้งโดนทุกตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหวดไปหวดกับผู้เล่นให้ดูนะครับผมผมไปตีคนให้ดู แถวกลางแถวกลางเดี๋ยวเขาใส่หินสักหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูว่าถ้าผมใส่หินไป เดี๋ยวไปกดเจอผู้เล่นผู้เล่นผมก็เซตไว้เป็นรหัสของผมเองนี่แหละครับผมเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟทดลองมันไม่ค่อยมีตัวละครไง นี่เดี๋ยวมาดูผมเซตไว้เรียบร้อยนะครับโอ้ยเมาส์ double click นี่ผมใส่ตาเหี่ยวตัวละครผมใส่หินอะไรหมดเลยนะครับผมพลังป้องกันมันจะอยู่ที่เอ้ยพลังรวมทีมแปดแสนแปดหมื่นเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่อาวุธนะครับผมใส่แค่หินอย่างเดียวเนาะส่วนคาตาคุริอ่ะผมใส่ ความเร็วโจมตีให้มันสองชิ้นกับ damage หนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็หินครบเหมือนกันเดี๋ยวมาดูว่าคาตาคุริมันจะไหวหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตัวฝั่งนู้นอ่ะผมก็เซตมาค่อนข้างจะไม่มีตัวเปอร์เซ็นต์เลือดไงแต่ถ้าเจอตัวเปอร์เซ็นต์เลือดคาตาคุริก็มีโอกาสแพ้นะครับ นี่ดู skill เนี่ย skill สองจับมันแล้วก็ skill หนึ่งลดพลังป้องกันนะครับผม ดูสังเกตที่ skill สามมันจะไม่โดน damage เลยนะครับโคตรจะขี้โกงเลยอ่ะ นี่จับอีกแล้วแล้วก็ต่อยรัวๆตอนมันเปิด skill เนี้ยทาฟาก้าลองก็จิ้มเปอร์เซ็นต์เลือดไม่เข้านะครับผม คิดสภาพว่า ตอนไม่เปิด skill อ่ะมันก็มีโมจิจับนะครับผมแล้วตอนเปิดอยู่เนี้ยก็โดนเนี่ยจับได้เหมือนกันนะครับผมดูโคตรโกงเลยอ่ะ ดูโมจิมันนะครับผม เนี่ยมีหลบหลีกแล้วก็พอหลบหลีกจะหมดอ่ะโมจิมันจะจับนะครับผมโคตรเกลียดเลยเนี่ยโมจิจับอีกแล้วหลบหลีกยังไม่หมดนะครับผมเปิดครั้งหนึ่งนี่แบบโคตรนานเลย เนี่ยมันแบบเว้นระยะระยะเวลาแค่สั้นๆนะครับผมเนี่ยโมจิก็จับจับต่อก็เปิดหลบหลีกอีกแล้วคิดสภาพว่าถ้าของแน่นๆพลังป้องกันเยอะๆมันจะตายยากขนาดไหนครับผมผมมองว่ามันตายยากมากเลยนะถ้าแบบเราใส่ของให้มันเยอะๆหรือเราไม่ต้องใส่อะไรของ item ที่เป็นของความเร็วก็ได้แต่ถ้าดีที่สุดนะครับผมผมแนะนำเป็นตี damage กับ critical ก็ได้เพราะว่าถามว่าอ้าวพี่ damage มันจะมาจากไหนมองดู damage มันจะเบาๆเพราะว่าผมเอาขอบสีดำตีกับขอบสีดำไงแต่โดยรวมอ่ะถ้าเลเวลไม่เยอะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ขอบดำนะครับมันจะดีมากเลยเพราะว่ามันจะตีโดนตลอดไง แล้วความไอ speed เนี่ยเราไปใส่ให้พวกตัวละครอื่นดีกว่านะครับผมที่เราจะมาใส่ให้คาตาคุริเพราะว่าคาตาคุริอ่ะ มันจะเปิดแต่ตัวของมันเองก็คือแบบมันจะไม่ support เพื่อนนะครับผมเพื่อนมันจะตายไปหมดแล้ว ก็ถ้าใส่แต่ความเร็วให้มันมันจะเหลือแต่มันอ่ะมันก็จะเลยเป็นข้อเสียนิดหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเล่น damage ดีกว่า เนี่ยมาถึงมันจับนะครับผมโอ้ดูมันจับดิ เนี่ยแล้วก็หลบอีกแล้วครับผมฝั่งนู้นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว จับอีกแล้วนะครับผมเนี่ยคิดดูว่าเป็นตัวที่แบบเอามาตีคนนี้เกรียนมากนะครับผม แชงคูดก็ไม่โกงเท่านี้นะครับผมแชงคูดมันมีแค่ stun นอกนั้นมันก็ทำไม่ได้ damage มันก็น้อยไงอันนี้มีจับมีดูด mana มีลดพลังป้องกันนะครับผมมีหลบหลีกยืนแทงด้วยก็โหถือว่าครบครบรถเลยนะเนี่ย ดูพอเลื่อนรถดูมันตีดูดเลือดนะครับผมแม่งดูดขึ้นเป็นข้อเป็นข้อเลยอ่ะ เนี่ยโคตรโกงนะครับผมก็คิดสภาพว่าเนี่ยดูตัวใหม่ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าตัวใหม่มันค่อนข้างที่จะทำมาแบบโกงๆหน่อยนะครับผมแรกๆก็ถือว่าดีไหมดีนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเซิร์ฟของผู้เล่นเซิร์ฟของเซิร์ฟเวอร์ชันไทยของเราดีกว่านะครับว่าเผื่อมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไงมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้หรืออาจจะเป็นแปลกกว่านี้แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยก็มาจากเซิร์ฟนักพัฒนาของเวอร์ชันไทยที่เราเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว skill ก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ไปอ่านเป็นภาษาไทยของฝั่งนู้นแล้วกันเนาะเบื้องต้นคร่าวๆก็ดูรีวิววันนี้ของผมไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะง่ายต่อการตัดสินใจเผื่อมีแบบใครที่อยากได้ไปนะครับผมแล้วถ้าถามว่าตัวละครคาตาคุริกับแชงคูดตัวไหนมันเร็วกว่ากันตัวไหนมันยืนดีกว่ากันนะครับผมตำแหน่งแชงอ่ะจะยืนนำหน้าของคาตาคุริแล้วก็ถ้าเอายืนหนึ่งหนึ่งชนกันอ่ะแชงคูดจะเร็วกว่านะครับผมคาตาคุริจะแพ้แชงเพราะว่าแชงอาจจะได้เปิดก่อนอยู่นะครับผมแชงคูดยังคงเป็นตัวที่เร็วที่สุดในเกมยังไม่มีตัวไหนเปิดก่อนแชงคูดนะครับผมแล้วถ้าถามว่าเราอยากเล่นเซตไอคาตาคุริยืนที่หนึ่งรับตีนได้ไหมพี่มันมี skill หลบหลีกทำได้นะครับผมเราก็เล่นคาตาคุริอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ใส่เป็นพวก ไอ ไหนล่ะคุซันฟูจิผมเซนโงคุนะครับผมตัวหลักๆตีคนมันก็จะเป็นนี้อยู่แล้วเนาะ เซนโงคุฟูจิแล้วก็ทาฟาก้ารอคุซันเนี่ยเบื้องต้นเป็นเซตนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมเอฟพีมาทำไมวะ นี่เบื้องต้นเป็นเซตนี้ไอ อันนี้มันก็ยืนนำหน้าแล้วนะครับผมคาตาคุริก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นเซตนี้ก็ได้หรือใครที่อยาก damage เยอะกว่านี้นะครับผมโซโลโจโลไปไหนวะได้อัพปะเนี่ยนี่ไงเป็นเซตนี้เลยก็ได้นะครับผมจะเก่งมากๆเลยเปอร์เซ็นต์เลือดก็มีนะครับผมฮิวเลือดก็มีลด speed เปิดโล่หลบหลีกเองนะครับผมลดพลังป้องกันมีจับโอ้โหครบเครื่องนะครับผมเซตนี้ก็อาจจะเป็นเซต พี วี พี ที่แบบเก่งมากๆในอนาคตเลยก็ได้นะครับผม เราก็ต้องแบบรอ test กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเอามา test ก็สำหรับคู่หนึ่งหนึ่งนะครับผมคาตาคุริเข้าแล้ว หลายคนก็คงจะอยากดูลูฟี่เจอกับคาตาคุริเนาะผมเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากดูนะครับผมเพราะว่าในการ์ตูนมันก็สู้กันค่อนข้างที่จะสนุกเนาะก็เดี๋ยวคู่เปิดตัวผมจะทำคาตาคุริตีกับลูฟี่ให้ดูเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยเนาะช่วยกันกดปั่นยอดไลค์คลิปนี้นะครับผมถึงหนึ่งร้อย ไลค์ปุ๊บผมจะลงสองตัวละครนี้เลยลูฟี่เจอกับคาตาคุริให้ดูนะครับผมถ้ายังไม่ถึงก็ขอพักไว้ก่อนนะครับผมจนกว่ามันจะถึงเพราะว่าเพราะว่าอะไรผมตอนนี้ผมเล่นสามเกมไงก็ต้องทยอยทยอยนะครับผมแต่ว่าถ้ามันถึงปุ๊บผมรัดคิวให้ทันทีเลยนะครับผมเผื่อมีแบบ ท่านผู้ชมอยากดูกันเนาะสำหรับคู่คาตาคุริกับลูฟี่นะครับเดี๋ยวรัดคิวเลยเนาะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากซื้อหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก่อนจะซื้อหรือว่ายังไงก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับส่วนใครที่ชอบอยู่แล้วก็จัดการได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ปล่อยตอนที่ตัวละครเข้าเกมพอดีเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามไปด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่ๆลงข้อมูลการอัปเดตข่าวสารเป็นโค้ดหรือแจกรหัสอะไรจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยไลค์จัดไปคาตาคุริเจอลูฟี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ